น้อง มื้อนี้มาพังนาแดนลุงพามเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งสิเป็นลมแล้วอยู่พู้น <laughs> เศร้าสิเป็นลมแล้ว มาปั่น มาพังเขตแดน
คุ้งพุ่นเฮาบ่ได้หยา
ไอ้บาง
พังคุ้ง
บ่ต้องหยา พังจำโลด พังจำ
บ่าวบัดเราก็พังคุ้งนั่น ที่บ่ได้พังคือเป็นดินเฮาได้
มา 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 ที่ลุงทองมาพี่
แต่ว่าเฮาสิหยาอันนั้นแล้ว
บ่แล้วเฮานั่นเว้าพื้นว่าหมู่คือ
เฮายังบ่ทันได้
บ่ ไอ้บาง เจ้าอยากพังจำโลด ทางเถียงนี่คันอยากให้ซุมเฮาย้ายออกว่ามันน่ะก็ซุมเฮาสิย้ายออกบ่แล้วนะ
แล้วแต่น้อง
ให้พังจำโลด
จำหรือบ่จำนี่นะ
บ่ เฮาว่าไอ้บางบ่ย้ายออก เฮาก็สิเอาอันค้อนอ้ายว่าอ้ายสิเอานำเท่าใด
เออ ก็แล้วแต่น้อง แล้วแต่น้อง
ปักหมุด แล้วก็เอาเป็นของเฮาไปเลย
บาดนี้เจ้าก็ได้ส่ำที่เจ้าพังหลักดินเจ้า
ได้ส่ำเจ้าพังหลัก แต่ต้นนั้นเฮาสิค้อนเจ้าคือเฮาเว้าอยู่
เออ มันก็คันสมมุติต้องขอเนาะ ขอนำอ้าย
นี่เด้เจ อัน
ขอนำอ้ายแล้วก็เป็นของโตแล้วสิเป็นของไผสมมุติว่า
เออ ซุมเฮาพังหลักใส่แล้วก็เป็น เขาก็ยิงเลยโลดแหละ
คุ้งแจ คุ้งแจ แล้วเจ้าสิจงแต่เจ้าผู้เดียวนี่มันสิ
แม่น บ่ต้องจง
ไผไผก็คุ้งจนจำ
บ่ต้องจง
เขาเจ้าอยากให้พังคุ้งไปโลดเลย
คุ้งพี้ คุ้งโลด คุ้งหลักแดนพี้
คือร้านเอาแล้วนะ
ว้าย
เอาได้ ค่อยๆ ได้ก็ตามน้องนุ่งเขาอย่าว่าได้ก็
มันบ่ถืก น้องเว้าน่ะมันบ่ถืก มันแคบ
เออ แล้วแต่เรา
เอาตัวน่ะบ่
ให้เขาเที่ยวคนเดียวนี่ ใครจะออกทางใดก็
นี่หลักตัวนี้ก็พังเมี้ยน พังเมี้ยนเพื่อหยัง ตัวนี้น่ะทาง แต่เขตที่มานี่น่ะทาง เออ
ว่าง่ายๆ หน้าเราก็เอาเต็มคือเก่า แต่เราจงทางอันนี้ซื่อๆ แต่ว่าในใบตาดินกับของเราคือเก่า
ของเฮาน่ะบ่
เป็นหนทาง
ในใบตาดินน่ะฮอดแต่นี้ นางเข้าใจบ่ ถ้าว่าอ้ายเสียไปฮอดพุ้น
ป้า เจ้าคือจงไกลแท้ เจ้าคือจงไกลแท้
ฮะ
ไอ้บางคือจงไกลแท้
ไกลบ่ไกลก็อย่า รถล่างรถใหญ่ไผมากก็อย่า คันนี้นั่นป้าไว้นี่ลักมันแล้ว แล้วเราเว้านะถืกแล้ว
ของเฮาน่ะง่าย
เออ ถืกแล้ว
แต่ว่าทางชุมโตสิมา
ผมมันสิยาก ขวางนี่เลยล่ะ เอ้ย คันมันฮอดมัน
เออ เฮาน่ะง่าย
เฮาไปคือกัน คันมันตีบมันน่ะนะ เฮาไปยังมันวัดเนาะ
ตั้งแต่หน้าอีตาซื่อ ตั้งแต่หน้าบุรพาเขาบ่ได้มีไผจงเด้
เอาแบบนี้ พออีหละ พออีหละ อ้ายตาย อ้ายบ่ได้เอาไปนำ
เอ้ย
มันละเอ้ย
เอาทองเฮา มาดึงเขา
โตนี่ก็เอาแต่เขตฮั้ว สมมุติว่า
เออ แต่เขตเจฮั้วไป
เออ เจฮั้ว แล้วก็ให้กระจงทางหันเอามานี่
เฮาน่ะยังบ่มีคำว่าจง เพราะว่าเขาก็บ่ได้จง
ไอ้บาง บ่
เฮ้ย
เออ อ้ายบ่ได้ว่า
โตมันมีทางเข้า โตน่ะมันมีทางเข้า
บ่ บ่
พอ พอลุงพอ เข้าใจแล้ว เจ้าคือเจ้าวัดแล้ว คือเจ้าก็ดึงไปพุ้น
อันนี้นะ อันนี้นะ พังไว้เพื่อหยังซะตัวนี้นะ
โอ้ย บัดชีวิไลมายังเลย
ทางต่อแดน แดนเฮาฮอดหัน แดนไอ้หว่างป้าทางฮอดหัน
เออ ก็แต่หันไปหันก็เป็นของโตเฮ้ย แต่ละหันไป
เฮา แต่ว่าเราว่าเผื่อเขาตามมีทางออกนี่โค้งไปนี้
อันนี้เขาไปเที่ยวอันนี้
แล้วบ่
เพื่อว่าเราเฮ็ดฮั้วมานี่เนาะ
เออ เราเฮ็ดฮั้ว
เออ เฮาบ่ว่าแต่ว่า บ่ว่าแต่ได้ตานนะ มันหลายนะ หน้าทุ่งนี่นะ ฮะ เกาะ เอายาเขา
เราบ่เอาหน้าเรา เฮาคิดว่าอยากให้เราได้เต็มเด้หน้าเราเด้
เราเทเราจะหนีไป
โอ้ย ขนาดอันนั้น ลาวอันว่าอาตานั่นเฮ็ดเลยออกมา ลาวก็ยังไห้โลด คันผู้มักยากนะสิบ่ให้ม้างออกอีกติ <laughs> เห็นบ่ เฮาขอหลักเฮาเซิ่งคันแดนนาขนมมานะ
แล้วบ่
ยังบ่ได้
ไป ไป
ไอ้ว่างนะง่ายหมดทุกอย่าง ง่ายหมดทุกอย่างเนาะ ไอ้ว่าง ไอ้ว่าง เจ้าน่ะง่ายหมดทุกอย่าง ขอให้เจ้าอายุหมั้นขวัญยืนเด้ออ้ายเด้อ ส่วงเซาไวๆ
โดย โดย
ส่วงเซาไวๆ
เถียงน่ะก็บ่ได้ม้างให้เด้อ
บ่ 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 บ่ได้ให้สูม้างใด เว้ากันอีหลา อันหยังวะน่ะ
บ่ หากอันอีพ่อลาวแนงมื้อน่ะว่าอันน่ะเซา
ลาวก็ยังส่ำนั้น ลาวยังฮู้สึกนะล่ะ
ลาวแนงลาวว่าเซาอัน
ลาวก็ได้หนีแต่กรอบได้ ลาวส่ำนั้นน่ะ
ลาวเอะใจอยู่ ลาวว่า โอ้ย เฮือนไผนี่ กินดินบ่บางไปหน่อยนึง ลาวว่าเซา
ลาวยังรู้ ลาวยังอยู่ในหั่น ลาวยังฮู้จักได้
ลาวมายืนแน่ เขาเสียง เออ ก็สร้างดอกน้อยเดียวนึง ลาวเฮ็ดหยังก็น้อยเดียวนึง ขอลาวก็ได้
หากไอ้ว่าง ลาววางแผนให้เฮานี่ในอนาคต เผื่อเฮา เผื่อลาวขายให้คนอื่นนี่เขาเฮ็ดฮั้วตันจึกนี่ คันลาวไปเอาคุ้งพุ้นแล้วเฮาสิบ่มีทางออก
หลักอยู่ในหั่นนะ
แล้วย่านเฮากับเขาเอาตาลบ่มีทางออก แล้วจ่งมาให้มาหั่น ออกหั่น ออกหั่นใส่เถียงเฮา
กระแจน่ะ
บ่ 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 บ่
ก็ลาววางแผนให้ก็ถือ
อย่าลืมว่านาบ่าวอ้ายอีกได้อบัดนี้ นาบ่าวว่างฮอดนี่ได้
นาอ้ายก็ให้ลาวปาให้ไปทางเที่ยวอีกหน่อยหนึ่ง
นาบ่าวอ้ายเขาลาวครึ่งจึก แต่ว่าคันบ่มีผู้เฮ็ดฮั้วเฮาก็เที่ยวได้ คันลาวเฮ็ดฮั้วนี่ลาวสิขายมันอีกเรื่องหนึ่งได้ นาเขานี่
ก็สิได้ซื้อ
เออ คันเจ้าเขาบอกหญ้าให้เจ้า เจ้าก็ต้องได้ซื้อ
ซื้อเอาออกเป็นทางออก
คือเขาปาเตินซื้อน่ะ แหลมสิมาว่าหญ้ามันบ่ได้ เฮาว่าบ่ได้ ในเว้าในกรณีว่าเว้าบ่ได้
ข่อยได้ศอกเดียวเท่านั้นได้ คันว่ามันขึ้นเทิงฮอดเทิงนั่น
กรณีว่าเว้าได้นี่เขาหญ้าให้ เว้าบ่ได้นี่เขาซื้อ คือว่าเตินเขาปิดแล้วเขาซื้อเอา
ยังแต่บ่ได้ฟัง
แล้วทำไมไม่ขุด แล้วทำไม แล้วทำไมไม่ขุดไปวางไว้ทำไม
เสียมไม่มีจ้า
โอ้ย
ไว้ซื้อบ่มีเสียมนะ
โลกว่าง
นางคือบ่เอารถมา เออ นางพ่อสาว คือบ่เอารถมา
ป้า ป้าหาลงพี่ ไปสิซื้อหลักไป เออ
ไปแม่แพงมา
เอาหัวหลักนี่สิไปคืนอาจารย์
หมอนี่เอามาของเขาเจ้าเอามาพี่
ข่อยจะไปคืนอาจารย์
ลงรถเด้อท้องสี ฮะ ไปรถเจ้านั่น
แต่ละคน โอ้ย เจ๊หน้าแดงบาดนี่ <laughs> มาปั้นมูลปั้นมังนำเขา
บาดมือกู
นั่น
บอกให้แก้ออกผัดปั๊มเพิ่นนะ แก้ชนมันมาเลย แล้วเขาก็ดึงเอาละวะ โอ้ย บักพี่บ้า
เออ แน่นั่นแหละ เออ ก็ซ่างมัน ด้ามมิล 2 มิล บ่เป็นหยัง
หากว่าพื้นก็จะให้มันหักเด้
โอ้ย เห็นบ่น้อยๆ เขายังยวนให้กัน
แรกเขาสิยิงเองนั่น มันสิซื่อเลย เข้าใจบ่
ยิงหยัง
เขาก็ยิงเลยนี่ เรดาร์เขาก็จับเอาแล้วยิง
เออ เขายิงใส่ผู้ลัก อันเสาปูนพุ้น บ่เกี่ยวดอกอันนี้นะ
โอเค น่ะ ของแม่นบักคิวน่ะ เอาใส่น่ะ เฮ้ย ลักไม้มาเป็นตาอยากหัว โอ้ย ปวดหัวเด้
โง่ค่ะบ่บาดนี้ โง่ค่ะบ่บาดนี้
เอ้า ยังว่ายันเป็นของป้าชู
มันกินดินเขานี่ นาย่ามนนี่สุดนี่ นี่ นี่ บัดพูดซุมเจ้าสิขึ้นไปอยู่เทิงแนวใด เก่ามันอยู่ในนี้
ไป ฉันบ่ต้องไป
ต้องให้ลาวมาเบิ่ง
เขาเจ้าอยากมาเบิ่งก็แล้วแต่แล้ว เฮาพังเซิงหลักปานนี้ สิได้เป็นแดนไฮ่แดนนาเนาะ อึกกระทึกนึกนอง โอ้ย สิแม่นสอง อัน คือสิสอกันหมดทีป คือสิบ่ได้สอกันแต่เฮาดอก เพราะว่าเขาเจ้าลงมาเฮ็ดทั่วประเทศเนาะ ทั่วบ้านทั่วเมือง เพิ่นสิออกใบกรอบทองให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยมาพังเสาปูน ใส่หลักแดนปันไฮ่ปันนากันให้เรียบร้อย เขตไผเขตไผ คันซั่นนะบ่ได้ ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ขุดออกมาแม่นหลักตัวนี้นะ
เขาสิได้ออกมาว่าไผเป็นเจ้าของ เฮ็ดใบกรอบทอง ตีเป็นมูลค่าออกมามีจักตาเม็ดตาเม็ดหนึ่งเอาไปโลดนะ
บ่กุ้งดะ
นี่เด้ นิดหน่อย
ก็ถือหม่องเฮาแทกอันแรกมื้อนั้นเนาะ ถือหม่องเฮาแรกมื้อนั้นแล้ว เออ พูดถึงคนนั้นแล้ว
ระวังซาพัวโปรตีนเจ้าของเด้อ